เรื่องนี้ผมเจอในที่ฝึกงาน วันแรกที่ไปถึง พวกผมก็ย้ายมาอยู่ในบ้านพักตอนค่ำๆบ้านพักก็จะเป็นสไตล์บ้านพักข้าราชการทั่วๆไป เป็นบ้านไม้สองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ ข้างบนมีห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องนอนสองห้อง ห้องนอนเล็กกับห้องนอนใหญ่ พวกเรานอนรวมกันในห้องนอนใหญ่ ส่วนห้องนอนเล็ก เอาไว้เก็บข้าวของเครื่องใช้ พวกเสื้อผ้า อาหารการกิน แล้วมีพี่คนหนึ่งให้ยืมทีวีมาไว้ดู ก็เหมือนห้องนั้นเป็นห้องนั่งเล่นของพวกผม บ้านพักจะอยู่เรียงกันสองฟากถนน ฝั่งที่พวกผมอยู่จะเป็นบ้านเดี่ยวเป็นหลังๆเรียงกัน6หลัง ส่วนฝั่งตรงข้ามจะเป็นบ้านแบบห้องแถวติดๆกัน ทีนี้ตรงหน้าต่างบ้านผมจะมีเหมือนสนามเด็กเล่น ผมก็ยังงงๆว่าทำไมมีสนามเด็กเล่นในสถานที่แบบนี้ สงสัยเอาไว้ให้ลูกๆพนักงานเล่น มีชิงช้า หมาโยก โต๊ะกระเดื่อง สไลเดอร์ สนามทราย ไม่มีรั้วกั้น วันแรกที่เข้าบ้านพัก ผมขึ้นไปเก็บของ ก็ได้กลิ่นเหล้าขาว แต่ยังไม่ได้บอกเพื่อน เพราะรู้ว่าคงไม่มีคนอื่นได้กลิ่น ไม่เห็นมีใครพูดอะไร ผมว่าผมคงโดนคนเดียว เลยพยายามหาขวดเหล้า เพื่อมันจะอยู่แถวๆนี้ แต่ก็ไม่เจอ ก็ลืมๆมันไป จนอยู่ๆไปคืนที่3ตอนหัวค่ำ ผมไปนั่งคุยโทรศัพท์ที่ชิงช้า เพื่อนๆคนอื่นๆก็อยู่บนบ้าน ผมคุยๆอยู่ ก็ได้กลิ่นเหล้าขาวอีกแล้ว ฉุนขึ้นจมูก ผมเลยรู้ว่าคงไม่ใช่กลิ่นเหล้าธรรมดาธรรมดาแล้ว ต้องมีใครสักคนพากลิ่นนี้มาหาผมแน่ๆ มันฉุนจนผมทนไม่ได้ ก็หนีขึ้นมาบนบ้าน พอผมขึ้นไปเพื่อนทักเลย กลิ่นเหล้าที่ไหน มึงไปกินเหล้ามาหรือเปล่า เพื่อนมันถามผม ผมก็บอกว่าเปล่า ไม่ได้กิน ทีนี้คือได้กลิ่นกันครบทุกคน เพื่อนอีกคนบอก มึงจะทักทำไมเนี่ย แต่ด้วยความที่ผู้ชายทั้งหมด เลยไม่มีใครคิดอะไร แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัว ก็เลิกสนใจกันไป คืนนั้นก็เข้านอน ผมได้ยินเสียงคนไอ คอกคอกแคกแคก ดังมาจากข้างล่างบ้าน ตรงที่ผมนอน คือถ้าผมโผล่ไปดูตรงหน้าต่าง ก็ต้องเห็นแน่ๆ ผมนอนฟังจนรำคาญ ก็เลยลุกจะโผล่หน้าไปดู เพื่อนผมที่นอนอยู่ข้างๆ มันรีบดึงตัวผมไว้ มันบอกว่า อย่าโผล่ไปดู อย่าสนใจ เขารู้ว่าเราเห็น เดี๋ยวจะได้ใจ ให้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ผมก็เลยนอนต่อ จนวันที่ผมพีคที่สุดกับผีเหล้าขาวนี้ วันนั้นผมไปนั่งคุยโทรศัพท์เหมือนเดิม ที่ชิงช้า ประมาณทุ่มหนึ่ง ผมคุยไป กลิ่นเหล้าขาวก็มาอีกแล้ว ฉุนมาก ผมรีบวางสาย กะว่าจะเข้าบ้านเลย ยังไม่ทันลุกจากชิงช้า ชิงช้าอันข้างๆ มันก็แกว่งเอง จากแกว่งค่อยๆ เป็นแกว่งแรงขึ้น แรงขึ้น แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะ แบบเสียง <laughs> ประมาณนี้ครับ เป็นเสียงคนแก่ แล้วก็ไอด้วย ไอแห้ง ผมลุกหนีรีบวิ่งขึ้นบ้านเลย ได้ยินเสียงแกหัวเราะไล่ตามหลังมา กลัวมากตอนนั้น ผมขึ้นมาบนบ้าน เพื่อนรู้เลยว่าคงเจออะไรมา ผมสวดมนต์นอน ตอนเช้า ก็เลยไปเลียบๆเลียงๆถามป้าแม่บ้าน ว่าเคยมีคนแก่เสียชีวิตที่บ้านพักไหม ป้าตกใจ ถามว่าพวกผมโดนด้วยเหรอ ผมก็บอกว่าโดน กลิ่นเหล้าขาว ป้าเลยเล่าให้ฟังว่า คนที่ตายคือลุงพานโลงคนเก่า ตายไปจะ2 ปีแล้ว แกชอบกินเหล้าขาว แล้วก็เป็นลมล้มตายข้างๆบ้าน ที่พวกผมพักนั่นแหละ หัวใจล้มเหลว พวกผมก็เลยต้องพากันไปทำบุญอีกครั้ง ไอ้เพื่อนผมบอกว่า ช่วยมากันให้ครบทีเดียวเลยได้ไหม จะได้ทำบุญให้ทีเดียวเลย มากระปิบกระปรอยแบบนี้ คงไม่เป็นอันฝึกงานแน่ๆ จากเรื่องผีเลยเป็นเรื่องขำๆกันไป แต่ตั้งแต่ไปทำบุญให้ลุงแก พวกเราก็ไม่เจออะไรอีกเลย แถมการฝึกงานก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี